สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน วันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับมีหวยลาวกับหวยฮานอย ฮานอยพิเศษสูตรที่เข้ามานะครับ เด่นบนเด่นล่างเด่นบนล่าง สองตัวบนชุดวัดใจสองตัวล่างชุดวัดใจ ฮานอยปกติ เข้าเด่นบนเด่นล่างเด่นบนล่าง สองตัวบนชุดเด่นแล้วก็สามตัวโต๊ด เวลาพัฒนานะครับเข้าเด่นบนเด่นล่างเด่นบนล่างสองตัวบน รับสองตัวล่างนะครับชุดวัดใจ คลิปนี้เราอยู่กันที่ฮานอยปกตินะครับวันที่สิบสองธันวาคม หาสูตรด้วยกันนะครับ วันที่ผ่านมานะครับวันที่สิบเอ็ดบนออกสามหนึ่งเจ็ด ล่างศูนย์เจ็ด สูตรที่ให้ไว้เข้าเด่นบนเลขหนึ่ง เด่นล่างเข้าเลขเจ็ด เด่นบนล่างเข้าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ด สองตัวบนนะครับเข้าชุดเด่นหนึ่งเจ็ดตรงๆ แล้วก็สามตัวโต๊ดนะครับหนึ่งสามเจ็ด เลขเด่นนะครับของงวดก่อนเด่นบนเข้าเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งมาหลักสิบบน เด่นล่างเข้าเลขเจ็ดเลขเจ็ดมาหลักหน่วยล่าง เด่นบนล่างเลขหนึ่งนะครับเข้า สิบบนแล้วก็เลขเจ็ดมาสองหลัก หน่วยบนกับหน่วยล่าง สองตัวบนนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ หนึ่งเจ็ด เข้าตรงๆนะครับ ชุดเด่นตัวเลขสีเหลือง ถูกนะครับ แล้วก็สามตัวโต๊ดนะครับ หมวดนี้มานะครับ สามหนึ่งเจ็ด หนึ่งสามเจ็ด ถูกนะครับ ในคลิปของวันที่สิบสองนะครับก็จะเป็นสูตรเก่าทุกสูตรนะครับสำหรับ ฮานอยปกตินะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติ ของวันที่สิบสองธันวาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ ที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ไลน์แอดของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ แซด ดี เก้าเก้าห้า ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มีให้งวดละสองแนวทางนะครับสำหรับหวยลาวเป็นชุดนะครับกับสูตรปักหลัก แล้วก็ หวยฮานอยนะครับ ตอนนี้มีสองตัวนะครับฮานอยพิเศษกับฮานอย ปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ